ไอ้อะไรก็ปากกับเรื่องไหม <laughs> จอน
ใส่ยัง
ใส่เลย หอมแล้วครับ อัญเชิญปลาบึกลงไป ว้าว ปลาโทกกตินจะนี่เลยครับ <laughs>
จัมโบ้ จัมโบ้
ผัดให้มันตึงๆ ให้มันเข่งๆ ครับ หมดครบ หมดครบ
โอ้
ปากก็มีย้อนปอนสั้นกุดดุน
สวัสดีครับ ป้าแล้วครัวเมืองรถม้าครับ เพื่อนๆ ครับ วันนี้มาบ้านสวนครับทุกคน นี่ถ่ายบรรยากาศครับ คือ FC ดูครับ นี่เดี๋ยวเขาจะมาจัดงานปีใหม่กันนี่ครับ บรรยากาศบ้านสวน ปากันมาเที่ยวครับ แล้วก็มากินเนี่ยกับข้าวกินกันครับ วันนี้ครับผม วัตถุดิบของเราครับ ปลาบึกครับ หัวหายเพราะว่ากกไปแล้ว <laughs> ถ่ายบ่ตันสักกำ ปลาบึกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยววันนี้เขาจะมาอ๊อกครับ อ๊อกปลาบึกครับผม ไป นี่ครับทุกคน ปลาบึกครับผม ปลาบึกครับ ปลาบึก วันนี้เขาจะอ๊อกปลาบึกครับผม นี่ อันนี้กกไปละหนึ่งตัว นี่หัวมัน นี่ครับ ปลาบึกครับผม นี่เดี๋ยวเขาจะกกมันก่อนครับ ปลาบึกครับ ปลาบึก อ๊อกปลาบึกครับ นี่ครับทุกคน เครื่องของเราครับผม พริก หอมขาว ขมิ้นครับ นี่แก่นหอมป้อม นี่ใส่ตัว จันจ้อ ต้นหอมครับ จะไคร้ ฮากหอมป้อมครับ พริก แล้วก็นี่หอมแดง ข่า แล้วก็บะเขือครับ บะเขือแจ้ครับ อ๊อกนี่มันต้องบะเขือแจ้ครับผม เดี๋ยวให้ตำน้ำพริกกันครับเพื่อนๆ พ่อครัวกำลังทำการกกอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านสวนครับเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันครับ
ครับผม
อ้ายนี่เดินไปเดินมาอย่างนี้
มองเข้ารู้ครับ
โอ้ย บ่ได้กินนะฮะว่า <laughs> เข้า นี่บ้านสวนครับเพื่อนๆ บรรยากาศครับ นี่ ตะคืนลองไฟพอละ นี่ <laughs> ลองไฟเสี้ยงไปห้าขวด <laughs> นี่ครับ บ่อปลาก็มีครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาฉลองปีใหม่กันนี่ครับ เที่ยวก่อน ดู นี่ครับ จ่วยกันครับ เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายคลิปที่บ้านสวนนี่มันๆ แล้วเนาะครับนี่เนาะ ฮะ
ตั้งแต่ห้องครัวครับ
นี่ครับ ขมิ้น ข่า
ตะไคร้
ตะไคร้ ไฟลุกยังครับ คนดัง
คนดัง
นี่ ปอกหอมแดงครับ เอาใกล้ๆ ตาหน่อย หอมแดง
ให้ครับ เดี๋ยวจะให้ครับ
มะเขือแจ้ มะเขือแจ้ นี่คนดังเขาครับ หลายตำแหน่งนะเนาะ เฮานี่นะเนาะ
หลายตำแหน่งครับ คนดังกับแม่น
คนสวนก็แม่น
สวนก็แม่น
พ่อครัวก็แม่น
อาชีพพ่อครัวก็แม่น
ย่าหมดกูยัง
ย่าหมดกูยัง มันบ่ดีเดียว
เอาหมอมานี่ เอาหมอ
บาเดียวเหมาะ คือใส่แว่นเหมาะ อย่างนั้น
พริกเข้าตา พริกเข้าตา
อันนี้ของแท้เลย วันนั้นลาบป๋า
ลาบป๋า ป๋าสะเด็นเข้าตา
ก้างป๋าสะเด็นฝุ่งปักตา
มานี่ เอาเหมาะ
นี่ครับ ตำพริกกับหอมไหมครับ ปอ ปอ หอม ปอละ ปอละ นี่
เหมาะนี่กะ เหมาะนี่กะ พี่แฮม มันเผ็ด
เอาคำตอบได้แล้วมันแล้ว
รากผักชี
รากผักชีครับ แก่นหอมป้อมไปลืมนะ
ตำ
ไป ใส่ไปตำเลย
ใส่ถุงตุ๊ก
เกลือแล้ว เกลือแล้ว
ตำ
สั่งลูกหน่อยไหม สั่ง
ถ่า ถ่า ขอถามครับ รอถามครับ รอ
นี่
ใส่น้อย ใส่น้อย น้อยไป
กินเลย กินเลย
เกลือ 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 โรยเกลือ โรยเกลือ สวัสดีใส่น้ำปั๊บ
หน้ากู หน้ากู
พอยัง
นี่อย่างไร
กะผัก
กะผักละ
น้ำบะเป้า
เออ
ต้นเป้า
นี่ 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 ต้นบะเป้าเลยล่ะ เอาน้ำเป้าเทใส่แก้วตะกี้นะ นี่ นี่ ดู ดู แก่นเป้าบ่ได้ ยังขึ้นเอาได้นะครับเพื่อนๆ อ่ะเนาะ
แก่นอีโบะเนี่ยมันหล่น
เออ นี่ ไฟก็ติดแล้วครับ
ลูกพี่ถามหา
นี่ครับ มะเขือแจ้ครับผม แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปครับ ปลาบึก ปลาบึก
ปลาบึก ปลาบึก อ๊อกปลาบึก
นี่ แจ่ไว้ครับ
ต่อขี้อุ้ยเกียร์
พอแล้ว
นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ฮากหอมป้อม ข่า จะไคร้
ใบมะกรูดมาเลย ตำด้วยแล้วอะ
ใบมะกรูดไปใส่กะ
ตำด้วยเลยกัน หอมดี
เจ๊แกงเขียวหวาน
ใบมะกรูดไม่มีวันเนี้ย เอาใบมะนาวไปก่อนแล้วกัน
ใส่แว่นแต้นะหมอนี่ กลัวแต่กลัวว่าเนาะ
ตา
ผีโคก ผีโคก
โอ้ ยัง ยัง ยัง
ใส่น้ำมันลงไปครับผม
เดี๋ยวนะ อุปกรณ์ก็พร้อม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวน้ำพริกก่อน น้ำพริกก่อนแม่ เฮ้ย มา น้ำพริกมา
เอาไปใกล้ๆนั่งลงไป
กำได้ปะนัก
เดี๋ยวเอาไป
ความเลยขาลงเลยขาลงเลย
มันนักเหรอ
เอาไป
ขาเลย
เออ
เอาแขนบึกมาเอาแขนบึกมา โอ้โห
โอ้ย
มันก็บักกั้นหายใจอะ แขนบึกมา
โอ้น้ำตาล มา ผัดน้ำพริกคือหอมครับผม
ผลแห่มาล้นนะครับ ผลแห่มามี
เยี่ยมแบบ
ไอ้อะไรก็ปากกับเรียวไหม <laughs> จอน
ใส่ยัง
ใส่เลย หอมแล้วครับ อัญเชิญปลาบึกลงไป ว้าวปลาโทกกตินจะนี่เลยครับ <laughs>
จัมโบ้จัมโบ้
ผัดนี่มันตึงๆคือมันเข่งๆครับ หมดครบหมดครบ
โอ้
ปากกับพี่ย้อนปอนสั้นกุดดุน มาละคุกมาละคุก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวฝั่งแนะนำนะโคกใจเย็น
อุ้ยโอ้
ไปต่อด้ามมาแปลกต่อด้ามมา นี่ครับคนให้มันผิวตึงๆครับผม
เล่นแก๊สหน่อย
เลยแก๊สเลยแก๊ส <laughs> ใส่น้ำล้างครกของเราลงไปครับผม เดี๋ยวเอาน้ำใส่กัน มาเทน้ำมา ไปใส่นักกันนะ ใส่น้ำย่อมๆหน่อย พอก่อนพอก่อน
ไอ้โบ้ของเกียรติบ้านมีแกนละ
พอสมควรหน่อยไปเยอะนะ
อันนี้คือ5
ปลาร้า
ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ยังฝนตก
มันต้องหัวปี
ผงปรุงรสครับผม โอ้หิมะตกเพื่อนๆเดี๋ยวฟังคุยด้วยหิมะตก
ไว้
หิมะตกใส่หม้อแกง ซอสปรุงรสครับผม หิมะตกใส่หม้อแกง ซอสหอยครับ พอก่อน คนให้กำหน่อแล้วก็เขาจะปิดฝาครับผม นี่ครับสร้างครับ
บึกซะเขา
เลี้ยงไว้นี่30 ปีครับปลาบึก <laughs> ละปิดแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้โดยเฉพาะ เราก็สู้ทำไม
เปิดดวนครับ โอ้โห ยังแรงยังแรง เดือดปดปดปด เอาสัก15 นาทีครับผมเดี๋ยวมาใส่บะเขือครับ
เขาไม่อยู่ไหนพวกนี้ล่ะ
นี่ครับมะเขือแจ้ครับกินแล้วจะอื้นครับผม ใส่มะเขือแจ้เข้าไปครับ
จัดนะ
อันนี้คือ จันจ่อครับต้นหอมครับเอาท่าหน่อยหมอนั่นเขาหมุนรอบนึงไงหมุนแล้วก็โรย หมุนนะหมุนนะ คนหมุนมาใจจานหมุน
โอ้ยฮอนก็ฮอน
แจ้งมาว่าได้
หมูปลาตัวจัดไงดู
ปิดไว้เหมือนกันเนาะ เอาให้คนหมุนเอาจานหมุน
จัดไงดู
เปลี่ยนแล้ว เราต้องกลัวหาแต่ว่าแล้วนี่นะสามของเลย
มายกมา
โอ้
ของสอนนะคน
ไม่ได้กินนะความ มา อดทน เปิดหม้อครับผม อ๊อก ปลาบึกครับ หอมขนาดทุกคน มาทุกคน
ไม่ใช่บิ๊กไบค์มั้ง
ใจบิ๊กหวายครับ เจ้ามันว่าบึก
มาละ โอ้ใจหรอ
นี่
แม่นจะได้เหรอ มา
เอ้ยมัน
เป่าอีกครับอีก
กินกับเบียร์มาของนี่ เมาอยู่
ว่า
เออ
ชิมน้ำนะ
อันนี้หมูสายข้าวนึ่งครับ
ว้าว ตกโต๊ะ
เดี๋ยวเราไปเนี่ยกันมา
รับได้ไหม หมอช่วยมา
หมด นี่ เชฟต่อเชฟสูง
ห่อนนะพี่มันห่อนอยู่นะ นี่เนาะ
ตักมาวางก่อนกะ นี่สายข้าวนึ่ง
นี่
เอาแบ่งข้าวนึ่งไว้แบ่งข้าวนึ่งไว้
ใส่หน่อยเดียวครับ
ที่ข้าวซอยอะไรได้นะ
บ้าข้าวซอย
เหล่าซอยเหล่าซอยเหล่าซอย
โอ้นั่งใกล้ก็เหล่าเมีย
หมอนี่มันเป็นมัน
เรานั่งใกล้เรา
<laughs>
น่าตักตักเข้าเนี่ย
ข้าวหนึ่งจำ
ขวางเหี้ยหมดกัน โอ้โห
ห่อเนาะ
ใส่ถุงกันเนาะ
หวานมาก
ลำแต่นะ
มาครับ หอมขมิ้นครับ
มาครับนี่คือมาอย่าง
มาขิงนะครับ เข้าตอน ปลาอย่างก็
แล้วก็
ปลาบึกครับปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
ไหว
มันใจบิ๊กหวายบึก
บึกไหว
สุดแล้วมัน จอนเนี่ย เนี่ยย่างเราเนี่ยครับเนี่ย
นี่ตักมาหนึ่งชิ้นครับผม
อ้าวเสียแก้วแล้วเปล่า
อื้อนะ
เราเดิบ
นี่
เนี่ยมันเป็นเม้นจะกินอยู่นี่
ดูโอ้ พอน้ำซุปน้ำซุป โอ้โห ราดลงตัวปลาครับปลาบึกครับผม
เปล่า
ทุกคน ปลาบึกครับ
มันไม่ใช่ของ
ทำหม่อมกับนี่ไปปุ่นนะเฮ้ย นกพญาครุฑอยู่บนฟ้าปุ่นนะวาง
เออปีใส่ยังกระใส่ กินได้
เป่ากันเป่ากัน
นี่มันจะกินทักบ้างอย่าง
เข้มข้น ล้ำนะนะเพื่อนๆหอมขมิ้นขนาดครับสุดยอดนี่มากินด้วยกันเด้อมีจันจ่อด้วยครับใส่พริกใส่ต้นหอมครับ มะเขือแจ้นี่ เหมาะ
ยาดี
นี่ครับทุกคนแฮมเมนูแล้วครับผมอ๊อกปลาบึกครับผมตอดเหมาะขนาดมาตอนมากินข้าวตอนด้วยครับ เด็ดมากขอบอกล้ำแต่นะเพื่อนๆจะได้ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับเมนูอ๊อกปลาบึกครับผมแล้วปากันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ลืมกดกระดิ่งกดกระดิ่งไม่ว่ากดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ